สวัสดีค่ะ ทำกับข้าวแบบบ้านๆตามสไตล์ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาทำกล้วยฉาบรสบาร์บีคิว กรอบๆสีสวยๆไม่อมน้ำมัน เมนูทำกินทำขาย สามารถนำไปสร้างอาชีพได้เลย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของกล้วยค่ะ ก็จะมีกล้วยน้ำว้านะคะ กล้วยน้ำว้าดิบแก่จัดค่ะ มีน้ำเปล่า มีเกลือป่นนะคะ มีมะนาวค่ะ ใส่ลงไปนะคะ เพื่อไม่ให้กล้วยของเรามีสีที่ดำที่คล้ำค่ะ เวลานำไปทอดนะคะ จากนั้นปอกกล้วยนะคะ ปาดหัวท้ายค่ะ แล้วก็กรีดลงเลยนะคะ พอดีกล้วยสดใหม่นะคะ ก็จะทำง่ายหน่อยนะคะ นี่ค่ะ แกะเลยค่ะ นี่ค่ะ ดูความกรอบนะคะ สดใหม่มากเลยค่ะ ค่ะ นำกล้วยนะคะ ที่ปอกเปลือกค่ะ นำไปแช่ในน้ำเกลือนะคะ ทำให้กล้วยของเราไม่มีสีดำสีคล้ำค่ะ เวลานำไปทอดนะคะ ค่ะ ตัดหัวท้ายนะคะ แล้วก็กรีดเลยค่ะ แกะง่ายมาก เพราะว่ากล้วยเขาจะมีความสดใหม่ ฟังเสียงยังกรอบๆอยู่นะคะ เราขอตัวแกะกล้วยไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จค่ะ ค่ะ กล้วยของเราก็ปอกเสร็จแล้วนะคะ ปอกเสร็จแล้วก็นำไปล้างทำความสะอาด แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำ อ่า ต่อไปเราก็จะเตรียมนำไปทอดนะคะ โดยการจะใช้มีดปอกผลไม้หรือที่ขูดมะละกออย่างนี้นะคะ ก็จะมีที่สไลด์กล้วยด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะสไลด์ลงในหม้อเลยนะคะ เพื่อนๆจะสไลด์เป็นชิ้นๆ แล้วก็เอานำไปใส่หม้อเลยก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความสะดวกค่ะ อ่า ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นวิธีการทอดนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการทอดนะคะ เราก็จะตั้งหม้อค่ะ ใส่น้ำมันปาล์มลงไปนะคะ ใช้ตะเกียบจิ้มดูค่ะ ถ้ามีฟองอย่างนี้ขึ้นมาแสดงว่าน้ำมันของเราร้อนได้ที่แล้วค่ะ จากนั้นนะคะก็จะนำกล้วยนะคะ มาสไลด์ใส่หม้อเลยนะคะ ถ้าทำวิธีนี้ก็จะทำให้แผ่นกล้วยของเราเนี่ยสวยไม่งอไม่แตกไม่หักนะคะ นี่ค่ะ ก็จะทำประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะ ถ้าฟองเยอะๆอย่างนี้เราอย่าเพิ่งคนนะคะ ถ้าเราคนหม้อไปก็จะทำให้กล้วยของเราแตกหักได้ค่ะ รอให้ฟองยุบแล้วก็มองเห็นกล้วยก่อนนะคะ ค่อยคนหม้อค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ใบเตยนะคะ ลงไปเพิ่มความหอมจ้า จากนั้นก็คนหม้อค่ะ คนเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้กล้วยของเราสุกอย่างทั่วถึงนะคะ ค่ะ วิธีสังเกตนะคะว่ากล้วยของเราใช้ได้หรือยังนะคะ เราก็จะสังเกตตรงกลางกล้วยนะคะ ก็จะมีสีอมน้ำตาลนะคะ อ่า ได้ประมาณนี้เราก็เร่งไฟแรงขึ้นมาเลยค่ะ เพื่อให้กล้วยของเราไม่อมน้ำมันนะคะ อ่า จากนั้นนับหนึ่งถึงสิบห้านะคะ พอครบสิบห้าก็ตักออกได้เลยค่ะ เราจะเอาเหลืองประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวกล้วยเขาจะมาเหลืองสุกข้างนอกอีกทีหนึ่งค่ะ ค่ะ ทุกครั้งที่เราทอดเสร็จนะคะ เราก็จะทำการตักเศษตะกอนออกค่ะ เวลาทอดหม้อต่อไปนะคะ กล้วยของเราจะได้มีสีที่สวยนะคะ ไม่ดำไม่คล้ำค่ะ ค่ะ กล้วยของเราก็เย็นได้ที่แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเตรียมมาคลุกผงรสบาร์บีคิวกันค่ะ กล้วยก็ประมาณ สี่ร้อย กรัมนะคะ เดี๋ยวเราจะทยอยใส่ผงบาร์บีคิวลงไปค่ะ จะใส่ลงไปสักประมาณ สามถึงสี่ ช้อนชานะคะ อ่า คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับวิธีการทำกล้วยฉาบรสบาร์บีคิวนะคะ กรอบๆไม่อมน้ำมัน สามารถทำกินทำขายได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมดูความกรอบนะคะ กรอบอร่อยค่ะ ค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีนะคะ